หลบแดดนะเพื่อนๆร้อนมากเลย ร้อนกี่องศาเนาะเนี่ย ดูข้างหลังป้านะ อาทิตย์ที่แล้วมันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้นะ เห็นไหมนะ ป้าถอนจะไม่รู้จะถอนยังไงแล้วอาทิตย์นี้มาเหมือนเดิมเลย ป้าจะตัดมันยังไงเนี่ย หาวิธีตัดไม่ได้เลย ใช้กรรไกรมันตัดช้ามากเลย ถ้าเอารถเข้าไปไม่รู้จะเอาเข้าไปได้เปล่านะ กิ่งไม้เล็กๆเยอะมากเลยนะมันก็คงจะดีดปัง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  โอ้ แค่อาทิตย์เดียวนะ อาทิตย์ที่แล้วป้าไม่ได้ตัด เพราะดูแล้วหญ้ามันยังไม่ขึ้นไง ก็เลยไม่ตัด ข้ามมาแค่อาทิตย์เดียวเนี่ย อาทิตย์ที่สองเนี่ย เต็มเลย แล้วอาทิตย์หน้าอาจจะไม่ได้มาเพราะว่าป้าต้องกลับเมืองไทยวันพุธ วันเสาร์หน้าอาจจะไม่ได้มาบอกลุงว่าเธอ ที่นี้ต้องตัดหญ้า ไม่แน่ใจว่าอาทิตย์หน้าจะได้มาหรือเปล่า เพราะว่าต้องแพ็คของแพ็คอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าวันพุธก็ต้องเดินทางกลับเมืองไทยแล้ว ป้าไม่ค่อยอยากให้แกขับรถมาคนเดียวไง กลัวแกง่วงนอน โอ้ยแมงเยอะมากเลยนะ มันกัดด้วยนะ แล้วป้าก็ลืมเอาสเปรย์มาด้วย สเปรย์ซื้อมาจากเมืองไทยแล้วสเปรย์ไล่มดไล่แมง <laughs> ไล่ยุงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ ร้อนเพื่อนๆร้อน ร้อนจริงๆนะ ร้อนเหมือนเมืองไทยเลยดูเหงื่อป้าแตก เหงื่อเปียกหมดเลยผมอะ โอ้เดี๋ยวต่อก่อน พัก5 นาที10 นาทีแล้วก็ทำต่อ